เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicle กันนั่นเองครับเป็นไงท่านผู้ชมคิดถึงกันไหมเกมนี้ <laughs> ไม่ได้เข้ามาเลยครับแต่ที่เข้ามาก็เพราะมีเหตุผลอยู่นะครับผมเพราะว่าภาคที่สองเนี่ยกำลังจะมาแล้วนั่นเองและภาคที่สองรู้สึกตัวละครจะค่อนข้างที่จะเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับแต่ในภาคนี้ก็คือเยอะอยู่แล้วนะแต่ว่าภาคสองก็จะเพิ่มพวกเสาหลักมานั่นเองในภาคที่หนึ่งเนี่ยจะมีเสาหลักอยู่ประมาณสี่คนด้วยกันครับมีกิยูนะครับแล้วก็ชิโนบุครับแล้วก็เรนโกคุอีกคนนึงก็เป็นเทนเงนนั่นเองครับอูซุยเทนเงนนั่นเองครับและภาคที่สองเนี่ยรู้สึกเขาจะเอาเสาหลักเข้ามาหมดทุกคนเลยนะครับเสาหลักน่าจะมีอยู่ประมาณเก้าคนใช่ไหมน่าจะเอาเพิ่มมาอีกห้าคนก็ครบพอดีครับสำหรับเสาหลักที่จะเพิ่มเข้ามาน่าจะมีเอ่อมิสลินะครับผมซาเนมินะครับแล้วก็โอบาไนมุยจิโร่ครับแล้วก็อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นเอ่อเสาหลักหินผาเกียวเมนั่นเองนะครับแล้วก็น่าจะครบแล้วนะครับเพราะว่าปกติเสาหลักในเกมนี้ก็มีอยู่แล้วนั่นเองครับโหคิดถึงมากเลยท่านผู้ชมนี่เลยปานวาลีกระบวนท่าที่สิบ <laughs> สายน้ำไร้จุดจบ คือเท่มากในภาคที่หนึ่งนี่ต้องบอกว่าเออเขาก็ทำดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสนุกมากเลยแต่ภาคที่สองเนี่ยรู้สึกว่าจะมีพวกท่าไม้ตายประสานของเสาหลักต่างๆมาด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าผมก็อยากให้มีประมาณนั้นเหมือนกันก็น่าจะเท่น่าดูอ่ะเดี๋ยวมาทบทวนความจำกันคร่าวๆนะครับก่อนที่ผมจะพาไปดูเอ่อภาคที่สองนะครับตัวอย่างว่ามีอะไรมาใหม่บ้างเดี๋ยวพาไปดูเอ่อท่าไม้ตายคร่าวๆนะครับในเกมนี้กันบ้างอย่างกิยูก็นี่เลยกระบวนท่าที่สิบเอ็ดนั่นเองครับปานวาลีกระบวนท่าที่สิบเอ็ด อืมสายน้ำสงบนิ่ง โคตรเท่ ผมชอบเกมตรงที่เอ่อบางทีในการ์ตูนเนี่ยมันไม่มีนะครับผม <laughs> คือท่ามันไม่มีเหมือนกับในการ์ตูนนั่นเองอ่ะแล้วก็ชิโนบุครับชิโนบุก็จะมีท่าไม้ตายเหมือนกันในเกมนี้ไหนลองดูซิว่าคืออะไรผมก็ลืมเหมือนกันนะเนี่ยอืมปานแมลง <laughs> จิ้ม นี่เลย โหผมไม่รู้เหมือนกันว่าว่ากระบวนท่าอะไรของ ชิโนบุวะ อืมแต่เป็นท่าจิ้มอย่างแน่นอนอ่ะแล้วก็เสาหลักอีกคนนึงครับเรนโกคุบอกเลยว่าท่าไม้ตายเท่มากท่านผู้ชมนี่เลยอืม บานเพลิง ท่าไม้ตายกระบวนท่าที่เก้าไฟชำระนี่อืมก็เท่ มันเล่นกี่ทีก็ยังคงเท่เหมือนเดิม ว่าแต่ท่าไม้ตายจริงๆไม่ต้องเปลี่ยนเป็นสามสิบ frame rate ก็ได้เนี่ยท่านผู้ชมอยากให้ภาคสองเป็นหกสิบ frame rate ไปหมดเลยนะครับท่าไม้ตายอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะแล้วก็เทนเงินครับนี่เลยปานเสียง นี่ ตัวเท่อืม เอานี่ไปกินซะ ปาระเบิด อย่างเท่ อย่างอุซุยนี่ก็เป็นตัวละคร ดี แอล ซี นั่นเองครับผมเสาหลักส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับสี่ตัวที่ผมให้ดูไปอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเสาหลักที่เหลือที่กำลังจะมาในภาคที่สองนั่นเองครับแล้วก็ตัวอย่างเกมนิดๆหน่อยๆอ่ะเดี๋ยวเราตัดเข้าไปดูในเกมภาคสองกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงเข้าสู่เกมภาคที่สอง Demon Slayer The Hinokami Chronicle โอ้โหเปิดมาก็เกนยะเลยเหรอวะ คือมันจะมีตัวละครในเอ่อซีซั่นล่าสุดไปนะครับโคตรเท่โอ้โหอย่างเท่เปลี่ยนร่างแล้วกลายเป็น เออเขาเรียกว่าอสูรนะครับ นี่เลยแรงเยอะ แรงเยอะเหมือนกับอสูรนั่นเอง แต่ไม่ได้เป็นอสูรนะครับนี่เลยอีกหนึ่งตัวละครเกนยะครับที่จะมาในภาคที่สองนั่นเองครับ อ่ะตัวต่อไปครับนั่นก็คือ
よう我が修行前、
นี่เลยฉันก็คือเสาหลักหินผาเกียวเมนั่นเองโคตรเท่
神道めすれば
โอ้โหดูดิดูดิดูการเหวี่ยง
火もまた涼し。
นี่เหวี่ยงลูกตุ้มเหวี่ยงลูกตุ้มลูกตุ้ม
かわいそう。このまま楽にしてやる。
วิดูจาก map แล้วนี่มัน map ตอนฝึกเลยนี่หว่าเนี่ย
終わりだ。容赦無用。
เป็นไปได้ว่าเนื้อเรื่องน่าจะมีถึงภาคเอ่อเขาเรียกว่าการสั่งสอนของเสาหลักเลยครับ อ่านี่อีกเสาหลักอีกหนึ่งคนครับ
さぞ痛むだろう。南無阿弥陀仏。
เกียวเมนั่นเองครับ อ่ะตัวต่อไปยังมีอีกนะครับ
死にてえようだから、お望み通りに殺
คือเขาปล่อยตัวอย่างมาเยอะมากนี่เลยซาเดมิ
ちまちま攻撃してんじゃねえよ。
เสาหลักวายุ เท่ว่ะ
本気で打ち込んでこい。
พลังแห่งสีเขียว มันต้องเท่อุ้ยมีด้วยโอ้โหอย่างเท่ มันเหมือนพายุเลยวะอุ้ยท่าไม้ตายเหรอ
風の呼吸。
ปานวายุกระบวนท่าที่เท่าไหร่ไม่รู้
しなとか
นี่เลยโอ้อย่างเท่
よし、
โอ้เท่จัด
じゃあ次は素手で殺し合うか。
โอเคซาเนมิครับอ่ะตัวต่อไป
どう処分する？どんな目に遭わせてやろう。
เสาหลักมาสองคนอันนี้เสาหลักหนึ่งคนมาแล้วนะครับโอบาไนนะครับผม
貼り付けになりたくないならもっと集中しろ。
เสาหลักอสรพิษปะวะ ปานอสรพิษเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปาน
俺はまだお前を認めない。
เป็นปานงู
目障りだ。
อุ้ยเท่ว่ะ ตัวนี้ก็เท่นะครับมีท่าไม้ตายเห็นด้วยเหรอ
ここからが本番だ。蛇の呼吸、
อุ้ยงำ
五の延々ちょうだ。
อย่างเท่ อ่ะเสาหลักคนที่สามมาแล้วนั่นเองครับเหลืออีกสองคนเนี่ย
じゃあな、さっさと死ねゴミカス。
น่าจะอันนี้หรือเปล่า
もういいかな。
มาแล้วมุยจิโร่วิสามารถเปิดปานได้ด้วย
首切らせても誰も僕を助けられない。
นี่ไงภาคหมู่เอ่อภาคหมู่บ้านช่างตีดาบเลยครับอันนี้
みんな僕より弱いから。君はさ、
สามารถเปิดปานได้
なんで自分だけが本気じゃないと思ったの？
อย่างเท่ น่าจะมีตามในการ์ตูนอนิเมะล่าสุดเลยนะครับอันนี้
おしまいだね。霞の呼吸、
นี่ไง
七の型、
ปานหมอกนะครับผมสำหรับมุยจิโร่โอ้โหอย่างเท่เลย
おぼろ。もう僕を捕らえることはできないよ。
อ่าตัวที่สี่แล้วครับเสาหลักต่อไปก็เหลือมิสมิสซิริแล้วครับ
いたずらに人を傷つけるやつには
อ่าฟังจากเสียงแล้วน่าจะเป็นมิสซิริแน่นอนนี่
キュンとしないよ。任せといて。みんな私が守るからね。
ปานความรักปานความรักอันนี้
もっと心拍数を上げなくちゃ。
และดาบเอ่อพิเศษของเขาก็คือดาบมันเหมือนนี่
もっと早く、もっ
<laughs> แบบมันงอไปงอมาได้นะครับผมดาบของมิสซิริ
と強く。絶対に行かせない。
นี่ปานความรัก
恋の呼吸、五の型、
บนท่าที่เราไหลไม่รู้อีกแล้ว
歌めく連勝、
นี่
乱れ
ไม่มีซับขึ้นให้ไม่ใช่อะไร
船。
โอเค
ありがとう。
นี่ก็คือเสาหลักครบห้าคนแล้วนั่นเองครับอ่ะต่อไปมันจะมีตัวอะไรอีกวะเนี่ยน่าจะมีอีกนะ โอ้นี่ทันจิโร่ตัวเอกของเราสามารถเปิดปานได้ในภาคนี้ นี่ในภาคที่หนึ่งก็เปิดได้นะแต่เปิดได้แป๊บเดียว นี่นี่หูหูอันนี้มันปานตะวันล้วนเลยนี่หว่าเนี่ย โคตรเท่ อย่างเท่นี่ทำให้ตายใช่ไหมเนี่ย วู้ แล้วเนซึโกะมาต่อเลยเฮ้ยมัน combo กันไหมเนี่ย
やるしかない。
เฮ้ย combo ว่ะ
相手を倒すことだけ考え。
combo ประสานท่านผู้ชม
これが俺と禰豆子の
เฮ้ยอย่างเท่
絆
เออมันต้องอย่างนี้ ภาคหนึ่งไม่มี combo ประสานนะครับ
俺たちは誰にも負けない。
combo ประสานได้ อ่ะต่อไปเรามาดูอสูรกันบ้างครับ
どんな作品にしようか
เปิดมาก็จะเป็นนี่เลยเกียวโกะนั่นเองครับ นี่เลยไอไอตัวไหไอตัวไห ที่สู้กับมุจิโร่ในภาคหมู่บ้านช่างตีดาบนั่นเองครับโอ้โห
今さら貴様が何を
ถือว่าก็ใช้ได้นะพวกเอฟเฟกต์อะไรนี่คือแบบ เออผมว่าภาพมันไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกแต่ว่าภาพมันสวยอยู่แล้วอะ <laughs> ต้องพูดว่าอย่างนี้ แต่เพิ่มแบบรายละเอียดเข้าไปนะครับ ชอบจังเลย
どうですか？
ถือว่าเท่เลยนะครับท่าต่างๆอ่ะแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับผม ข้างขึ้นที่สี่
まれ
ทางเทงูนั่นเองครับแต่ว่ามาในร่างเด็กอะวะ
小娘トカゲに相手をさせてやろう。
จริงๆมันสามารถแยกร่างได้ประมาณกี่ร่างวะสี่ห้าร่างนะแต่ว่าอันนี้มัน
なんこれはもう
มันมาร่างเด็กร่างเต็มเลยว่ะร่างนี้โหดมากท่านผู้ชม
上弦の死であるわしに
แล้วได้เห็นท่าไม้ตายด้วยวะ อย่างเท่ไอ้มังกรเนี่ยแม่งสู้โคตรยากโอ้โห
人が負けるのは必然。自然の摂理だ。
อย่างโหด โอเคอสูรอีกหนึ่งตัวครับทางเทงูนั่นเองนะครับผม
極悪人にはふさわしい末路ぞ。
อ่ะและเขาก็ยังมีเอ่อเขาเรียกว่า gameplay นะครับที่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกมาเล่นให้ดูนะครับผม
日の神血風丹
อันนี้คือหน้าเปิดตัวนั่นเอง
失われた命は
รู้สึกว่าเขาจะเล่นเอ่อ
早速、もういいところから始まってるよ。
ฉากฉากหนึ่งที่ทันจิโร่สู้กับดาคินะครับอันนี้
これは遊郭編のセリフです。
ในภาคเอ่อย่านเริงรมย์นั่นเองครับนี่เลยทันจิโร่แบบจิตหลุดนะครับผม
あの、前回の日の神血風丹は
น่าจะฉากคล้ายๆกับ
無限列車編まで
ใน การ์ตูนเลยนะอันนี้
踏みつけにするストーリーでプレイできるので、え今回はですね、
ทำไมถึงยังเข็นฆ่า <laughs> ผมจำไม่ได้นะนี่ผมมั่ว
遊郭編から
ผมคุ้นๆว่าพูดอะไรประมาณนี้
続きをプレイできるということで、痛みや苦しみにもがいて
ทำไมไม่เอ่ออะไรประมาณนั้นเหมือนประมาณกำลังสั่งสอนทาคิอยู่นะครับผมเป็นคำพูดที่คล้ายๆกับ
涙を流してきたはずだ。クライマックスだ。
โยริอิจิมั้งครับเออ
なんかすげえ映画みたいな導入だね。
เขาเรียกว่าคนที่ใช้ปานตะวัน
ごちゃごちゃうるさいわね。
แล้วก็เก่งที่สุดใน
ダキとの戦いのシーンですね。
โลก Demon Slayer
覚えちゃいないわ。
炭治郎が
อืม
私は今鬼
เอ้ยผมจำไม่ได้เลยแล้วมันเป็น
かなり追い詰められて、
ないわよ。
ภาษาญี่ปุ่นอะ
ある侍の姿が
อืมหมาวิ่งโคเท่เข้าใจแล้วเนี่ยผมว่าประมาณนี้
ちょっと憑依するけど、そんなシーンですね。
เข้าใจแล้ว
やっぱりね、ワンに引き続きね、
อืมเดินเข้ามาวิ่งอย่างเท่
この、
พูดเป็นฉากที่ไม่เหมือนกับในการ์ตูนซะทีเดียวนะท่านผู้ชมวันนี้
なんていうの、グラフィック、映像の演出、
ไม่เหมือนไม่เหมือนอันนี้ไม่เหมือน
これがめちゃめちゃいいね、やっぱり。
โอ้ฉากก่อนเริ่มนั่นเองครับพูดแล้วทำไมหลังคามันกว้างจังวะเนี่ย <laughs> โอเคจริงๆหลังคามันกว้างไปเนี่ยหลังคาเหมือนเอาไว้ทำให้ต่อสู้ซะงั้นอืมเฮ้ยผมว่า
アニメもやっぱり素晴らしいんだけど、え、もう、もう、もう動かすんですか？すごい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 。通常攻撃、ジャンプ、追、はい、ステップ、
ผมว่าน่าเล่นมากเลยว่ะ
追尾ダッシュ、オッケーオッケー。
มันผมว่ามันเหมือนกับภาคหนึ่งเลยครับระบบการต่อสู้ต่างๆอุ้ย
技。わあ、すごいすごい、もう、もう、日の神神楽使える。
เฮ้ย มีโยริจิเข้ามาในหัวด้วยว่ะ
あ、ほらね、この剣士。
เข้ามาในหัวของดาคินะครับอันนี้
すごいすごいすごい。
เพราะว่าดาคิใช้เลือดของเอ่อมุซัน
ええー、これ、いや、
แล้วก็ทำให้เห็นเอ่อเขาเรียกว่าความคิดมุซันนิดหน่อยนะครับ
この屋根広いな。こんな豪邸だね、この。
เออการเล่นนี่คือ
こんなに良かったんだ。
เอ่อเหมือนกับภาคหนึ่งเลยนะ
うわ、すごい。めちゃめちゃ気持ちいい。
ส่วนทันจิโร่ตัวนี้ตัวเก่าเลยนะครับ
すごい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 。これもヒノカミモードの炭治郎だね。
มันเป็นตัวเก่าที่เอ่อในภาคหนึ่งมีอยู่แล้วนะครับ
えー、
ที่เป็นทันจิโร่หลุดอะนะ
技。
เนี่ยโอ้ยอย่างโคตรเท่
おー、火車かっこいいな。
แต่มันคือท่าเดิมเลยเนี่ยอันนี้ ภาคหนึ่งมีอยู่แล้วท่านผู้ชมวันนี้
はいはいはい。演武、
<laughs> นี่อะเทมบุ
演武からの、
คือท่าท่าวายท่านี้ ถ้าผมจะไม่ผิด
火車。あ、やべ、吹っ飛ばされた。
นี่ไง โยริจิมาแล้ว
炭治郎を操作しながら感じられるっていうのはやっぱいいね。
ไหนดูฉาก cutscene อย่าเข้ามานี่เออมันใช้ไอ้ไอ้ไอ้ตะข่าย
うん。
แต่ว่านี่
これね。すごいよ。こっからすごいよ、多分。
ทันจิโร่แม่งโคตรเท่ตอนเนี้ย
シャキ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 ンでいくやつ。
ผมโคตรชอบอุ้ยตัดอย่างนี้เลยเหรอ
はい。うわー、すげー。
โอ้ตัดไวมากนะฉาก cutscene
シャキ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 。ここめっちゃいいんだよ。
เข้าสู่ฉากตัดคอเลยครับ แต่ว่ามันตัดไม่ทันเนี่ยฮะ หายใจไม่ทันนะครับ อันนี้ถ้าตาม
ここでね、
spoil ตามในอนิเมะนะครับ
息して息して
อ้าว จบแล้ว
あ、違う、もうここでタイタンだ。
อะไรวะเนี่ย จบแค่นี้เหรอเนี่ย
うわ
ระบบเดินทาง
ー。よっしゃ、行くぞ。
ไปทำภารกิจต่างๆนะครับก็จะเหมือนเดิมนะครับผม
山寺に潜入。
แต่ว่าก็จะเปลี่ยนฉากนั่นแหละนะครับอันนี้ก็จะเป็นฉากเดินป่าคล้ายๆกับภาคที่หนึ่งเหมือนกัน
お、この、なんだ、傘っていうの。この雨よけが可愛いね。それにしても静かだ
ที่ทันจิโร่เข้าไป เอ่อเขาคัดเลือกกันนะครับ คัดเลือกเสาหลักที่ต้องเอาตัวรอดก็จะคล้ายๆแบบนี้เลย
山全体が怯えている。山全体が怯えているようだ。
แต่ภาพอาจจะผมว่าภาพมันเหมือนเดิม
ジャンプ、ジャンプして。
<laughs> เอาจริงๆนะ อาจจะสวยขึ้นนิดหน่อยแหละนะครับ แต่ว่าผมว่าภาพมันมันคล้ายๆเดิมเลย
あ、ダッシュもうダッシュだぞ。
ระบบต่อสู้คล้ายๆเดิมเหมือนกัน
あ、このね、移動中にね、
ที่เปลี่ยนไปคือเนื้อเรื่องครับที่เพิ่มเข้ามามีทั้ง
このモノローズ入るのいいですね。
ย่านเริงรมย์นะครับผมเออแล้วก็หมู่บ้านช่างตีดาบแล้วก็น่าจะภาคสุดท้ายคือการสั่งสอนของเสาหลักนะครับ
ダダがバレなくなった。投石走り。なんかワンの時に匂い嗅げたけど、
แล้วก็น่าจะหมดแค่นั้น
匂い嗅げんのかな、今回は。
น่าจะมีแค่สาม เออเขาเรียกว่าซีซั่นหลักๆด้วยกัน
まだわかんない。あ、雨で匂いがわかんないのか。
เพราะว่าต่อจากนั้นก็จะเข้า
あっと、これは、
ไอ้นี่แล้วนะครับ ปราสาทไร้ขอบเขตเพราะฉะนั้นอันนั้นมันจะมันยังไม่มา
鹿さんが、から鬼の匂いが
<laughs> ต้องรอ The Movie นะครับอันนี้
鬼の近くに。ちょっと雲みたいな感じでね。
อ่ะระบบก็จะคล้ายๆเดิมครับ เวลาเจออสูร ได้กลิ่นอสูรก่อน
はい、来ました。
อสูรก็จะเอ่อจะโผล่มาอะไรอย่างเงี้ย
うわー、来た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 。
เป็นเขาเรียกว่าอสูร
ここでかっこいい、ここで禰豆子出てきて、はい、切り裂きの、
เลียนนามอุ้ยอันนี้มันท่าเหมือนกับใน อนิเมะเลยนี่หว่า แล้วต้องสู้ไหม ผมว่าน่าจะต้องสู้นะครับ
はい、これ追い詰めの、
นี่ไง มาที่พื้นที่โล่ง
この炭治郎がここね、
<laughs> จริงๆมันสู้เสร็จไปตั้งแต่ข้างในบ้านแล้วนะครับ
あの、かなりこう成長して、
ในการ์ตูน แต่อันนี้ต้องให้มาสู้กันข้างนอก
今までは水の呼吸をね、全力でやっていたところを、
อันนี้ก็จะเหมือนเหมือนกันเลย กับในภาคที่หนึ่งเนี่ยเหมือนกันเลยครับฉากตัดเข้าอะไรอย่างนี้
これね、水の呼吸をね、ちょっと、ちょっと余裕があるよう
คือตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก หลอดเลือดหลอดอะไรเหมือนกันเลยเห็นไหมท่านผู้ชมที่เราเล่นกันก่อนหน้านี้
な。さながら、義勇さんのような、そんな感じで戦うっていうのが、僕好きなんですよね。
อ่าแล้วก็เป็นการสอนทั่วไปนั่นเองครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเนื้อเรื่องต่างๆนะครับ ก็ต้องรอติดตามในเกมหลักจริงๆ
あ、痛そう。
ผมว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเหมือนกับในการ์ตูนอยู่แล้ว แต่มันจะมีฉากพิเศษนะครับที่อาจจะไม่เหมือนกับในการ์ตูนแบบ ตอนที่ทันจิโร่สู้กับดาคีเมื่อกี้ ก็จะมีฉากบางฉากที่ไม่เหมือนนะครับ
かっこいいよね。っていうところがやっぱね、
ก็คือมันเพิ่มเข้ามาอะไรประมาณนี้
演出がね、こう、
นอกนั้นก็ต้องติดตามรอดูในภาคที่สองนะครับผมน่าจะออกประมาณเอ่อเดือนสิงหาวันที่หนึ่งนะครับผมของปีนี้เลยนะครับ
疲れるポイントなんだよ。やる敵は大丈夫ですね。
ก็ใกล้ออกแล้วก็รอติดตามกันได้ ผมก็จะ <laughs> ได้เริ่มกลับมาทำเกมอนิเมะสักทีหนึ่งเพราะว่ามันไม่มีเกมใหม่ออกมาสักที ช่วงนี้เลยทำใน Roblox ครับ ผ่านมาหนึ่งปีทำใน Roblox ล้วนเลย เดี๋ยวเราจะเข้าสู่กลับมาวงการเกมอนิเมะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเค อย่างวันนี้ก็รอติดตามกันได้ครับ นี่คือเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicle ภาคที่ สอง ครับ รอติดตามกันได้เลย สิ้นปีนี้เจอกันแน่ อย่างวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม